พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปขึ้นเวทีแพรวพราวแสงทองเป็นเทื่อที่สอง หลังจากเพิ่นแยกวงเป็นสองวง พี่น้องเอ๋ย รอบนี้ไปกับก้องวายุ แล้วก็น้องสแตมป์นักร้องใหม่ ก่อนสิไปบ่สบายเด้ พักผ่อนหน่อย ได้ไปหาแพทย์หาหมอพุ้น ได้ฉีดยาพร้อม ลาวโพสต์ว่าถืกหมอสักดากพะนะว่า โอ้ย ผู้ใดเนาะเป็นพยาบาลโชคดี ได้เห็นดากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> คือสีขาวเปิ้นเบิ่นเนาะ โอ้ย คนผู้ขาวอ่อนหล่อนอยู่เนาะ ดากลาวบ่แม่นหนาขาวกว่าหน้าข่อยพุ้นติ <laughs> ขนาดบ่สบายฉีดยาก็ได้ไปเดินสายออนทัวร์ต่อ ได้ไปขึ้นเวทีกับแพรวพราวแสงทอง เพราะเขาเจ้ารับงานไว้เนาะพี่น้อง ก็เลยต้องไป เพราะว่าได้ตกลงกับเจ้าภาพแล้วก็เลยต้องไปพี่น้อง ไปนั่นก็ป่วยเด้ บ่สบายเด้ ก็ได้ไป เขาเจ้าว่าพักผ่อนหน่อย บ่ได้หลับได้นอนปานใด เพราะว่างานลาวหลายช่วงนั้น แล่นตำนั่น แล่นตำอันนี้ จักว่าไลฟ์สดแน่ จักว่าเป็นพรีเซนเตอร์แน่ จักว่าไปคอนเสิร์ตแน่ จักว่าอันอิหยังเกาะ อันสตรีมมิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดแน่ โอ้ย จะแม่นธุรกิจเพิ่นหลายพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ก็เลยป่วยตั๊ว บ่ได้พักผ่อน ฉีดยาแล้วก็เดินทางต่อไปแสดง เอ๊ะ แม่นนิคมคำสร้อย อันมุกดาหารบ่เหรอ ข้อยก็จำหม่องแสดงบ่ได้ ไปแสดงเวที รับเชิญเวทีแพรวพราวพี่น้อง ก็มีก้องวายุ มีน้องสแตมป์ น้องสแตมป์พิมมาดา นักร้องผู้หญิงคนแรกของค่ายโตเกียวมิวสิกนะพี่น้องเอ๋ย ที่ลาวชนะเลิศการออดิชั่นนั่นแหม ไปออกงานเทื่อแรกผู้งาม ผู้งาม แฮ่งแต่งตัวเขา แฮ่งผู้งามเนาะ โอ้ย ทั้งผู้งามทั้งเสียงดี บัดนี้ล่ะสิเป็นดาวดวงใหม่พี่น้องเอ๋ย ก้องวายุลาวก็หล่ออยู่แล้วเนาะ โอ้ย ทั้งก้องวายุ ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทั้งน้องสแตมป์ โอ้ย จะแม่นดูดีเด้อ โตเกียวมิวสิก <laughs> ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ขึ้นเวทีพร้อมกันเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยืนหม่องกลาง น้องอันสแตมป์ก็อยู่ทางซ้ายมือ ก้องวายุก็อยู่ทางขวามือ โอ้ย เพิ่นจะแม่นมีอันอิหยังเกาะ อันเบื้องมือซ้ายมือขวาดีฮ้ายนั่นนะ โอ้ย ปานเจ้าพ่อพุ้นแหล้ว <laughs> ลุกขึ้นเวทีหล่อเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ๋ย แฟนเพลงก็กรีดกราดกรีดกราดหน้าเวที โอ้ย ม่วนซื่นเป็นตาหน่าย แนวผู้หล่อเสียงดี คนสวยเสียงดี โตเกียวมิวสิกพี่น้องเอ๋ย หลังจากแสดงแล้วแล้ว ลงเวทีมา โอ้ย ตอนลงเวทีมาพี่น้องเอ๋ย แล้วปล่อยคลิปมา เป็นคลิปที่ดูดีอะ ดูแล้วข้อยมีความสุข ดูแล้วข้อยรู้สึกว่า เฮ้ย โลกนี่สดใส ในคลิปนั้นประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องนาริตะ แล้วก็แพรวพราว ผู้ใดจะรู้สึกยังไงก็ตามซ่างนะ แต่ก็รู้สึกว่าโลกมันสดใส <laughs> เขาเจ้าก็ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ล่ะเนาะ เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นแม่ที่ดีของลูก เพราะว่าอยู่กับน้องนาริตะไง ผู้ใหญ่บ้านก่อนจะกลับก็ไปอุ้มน้องนาริตะมาออย มาเว้าเล่นมาหยอกกันไง ตามประสาครอบครัว เพราะเขาสัญญากันแล้วเขาจะเป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกไง เขาก็ถามลูกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ได้เว้ากับแพรวพราวอยู่ล่ะเนาะ ก็เว้าในฐานะพ่อแม่ล่ะ จั่งใดบุ ข้อยเห็นแล้ว ข้อยรู้สึกว่าโลกมันเป็นสีชมพูน่ะพี่น้อง <laughs> จักสิเป็นจั่งใดเนาะ กะเฮา ข้อยรู้สึกดีอะ ผู้อื่นสิรู้สึกจั่งใดก็ตามซ่างเด้อ บัดอันนี้ขออนุญาตแสดงความรู้สึกส่วนโตครับผม <laughs> เหตุการณ์ตอนต่อไปก็จักสิเป็นจั่งใด หลังจากนั้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ลาน้องนาริตะ แล้วก็โบกมือบ๊ายบาย น้องนาริตะช่วงนี้อยู่กับแม่ครับผม <laughs> เหตุการณ์ตอนนี้ก็เป็นเช่นนี้แหละ เหตุการณ์ตอนต่อไปจะเป็นจั่งใด อึ่งสิมารายงานข่าวต่อไป ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์กับช่องเสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างแหน่เด้อขาน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ